ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ว่าดวงของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ มาลุ้นกับพี่จิ๋วกันนะคะว่านะคะชะตาชีวิตของท่านนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ สิงหานี้นะคะ ภาพโดยรวมนะคะ หน้าไพ่ขึ้นมาดีมากค่ะ จากที่เคยมีเรื่องอะไรที่ว่าเบื่อเบื่อหน่ายๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย เดือนนี้เนี่ยจะมีความสำเร็จสมหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพนะคะ การเรียนการศึกษานะคะ โดดเด่นที่สุดในเรื่องของเงินก้อนนะคะ ในเรื่องของการเงินโดยตรงเลยนะคะ ท่านใดที่ทำงานอยู่ก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ท่านใดที่ตกงานก็จะได้งานนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่กำลังมีความรักก็หวานชื่นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยท่านใดที่ยังไม่มีคู่ก็จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยดีในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ในทุกๆด้านเลยนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ค่ะถ้าชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์หัวใจติดตามให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ สามารถพิมพ์รับคำพยากรณ์ได้เลยนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ